สวัสดีค่ะ วันนี้อุมิจะมาทำการรีวิว DECO RUSH ทั้งหมดของอุมิเลยนะคะ คือไม่ได้แบ่งเป็นแบบว่าประเภทนะคะ ก็ แต่ว่าจะไม่นับพวก refill นะคะ ก็จะมาเริ่มกันเลย อุมิมี DECO RUSH อยู่หลายชิ้นเหมือนกันนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ นะคะ อย่างแรกเลยก็จะเป็นเซตนี้ขออนุญาตไม่แกะออกมานะคะ จะเป็นเซต3ไส้นะคะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้จะมีลายนกลายกระต่ายลายดอกไม้นะคะ เคยรู้สึกว่าน่าจะเคยขีดไว้แล้วอะนะ ก็คิดว่าจะลองมาเปิดให้ดูกันนะคะ อ๋อแต่ว่าที่อุมิบอกว่าทั้งหมดเนี่ย มันจะมีอยู่2ตัวที่อุมิไม่ได้เอามาให้ดูนะคะ เพราะว่า มันอยู่ในกระเป๋านักเรียนอ่ะ ก็ ขออภัยด้วยจริงๆนะคะ อันนี้พูดจริงๆขอโทษมากๆเลย อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ คือแบบว่าเราก็ทำมั่วๆ ก็จะอาจจะซูมลายให้ดูนะคะ ก็มิก็ต้องขอโทษจริงๆที่ ไม่ได้โชว์ให้ดูทั้งหมด นี่นะคะ อันนี้จะเป็นลาย นี่จะเป็นลายนกกระต่ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ลายดอกไม้ น่ารักสุดๆเลย ก็ส่วนลายถัดไปนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย เจ้า เป็น DECO RUSH นะคะ <coughs> เป็น DECO RUSH ที่มันจะแบบว่า มีสีแบบเป็นเหมือน เมทัลลิกอะค่ะ มันจะเงาเงา ขอโฟกัส ทำไมไม่โฟกัส ขอโทษจริงๆ มันไม่ยอมโฟกัส นี่นะคะ อะไรประมาณนี้ ตัวถัดไปก็จะเป็น พวกซาริโอนะคะ ก็จะเป็น My Melody นะ อันนี้ปอมปอมปูรินได้ทำรีวิว มาแล้วนะคะ แล้วก็จะมี Little Twin Stars แล้วก็ จะชอบ Little Twin Star มากที่สุดเลย เพราะว่าก็น่าจะรู้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ผมชอบมากที่สุดแล้วมันก็น่ารักมากด้วย แล้วก็ตัวถัดไปนะคะ เป็น Hello Kitty นะคะ นี่น่ารักเช่นกันค่ะ ส่วนตัวนี้ จะเป็นตัวที่มีหลายๆสีนะคะ มันจะเป็นเหมือนไล่สี มันจะเหมือนไล่สีนะคะ เดี๋ยวเราจะซูมให้ดู นะคะ มันก็จะเป็นแบบ ไล่สีอ่ะ เราสามารถที่จะซื้อเป็นแบบ ทีละเฉดเหมือนฟ้าเขียว แต่อันนี้มันจะเป็นรวมนะคะ รวมเฉด ส่วนเจ้าตัวนี้ก็จะเป็น พวกลายดอกไม้มีซื้อมาแค่390 จาก 5 แท่งแล้วก็จะมีรีฟิล 5 ตัวเลย ก็ถือว่าคุ้มจริงๆ อันนี้จะเป็นลายดอกกุหลาบนะคะ อุมิก็เคย ลากไว้แล้วเหมือนกัน เดี๋ยวจะให้ดู ในสมุดนี้มีทุกอย่าง นะคะ ก็จะเป็นลายดอกไม้ต่างๆ นี่นะ อันนี้ขอบอกไว้ก่อนว่าอันนี้เป็นกิกิลาล่า แล้วก็ My Melody อันนี้คือเราเทสเฉยๆ แล้วก็อันนี้จะเป็น ลายทั้งหมดนะคะ คือเดี๋ยวจะซูมตรงกุหลาบให้นะคะ นี่คือกุหลาบ ส่วนตัวถัดไปก็จะเป็น ตัวดอกสีฟ้าซึ่งเราก็ไม่รู้ชื่อ คือเราเคยจำชื่อได้แต่ตอนนี้เราก็จำไม่ได้แล้ว นะคะ จะเป็น ดอกสีฟ้า จะเป็นตัวนี้ ตัวถัดไปเป็น ดอกซากุระ เดี๋ยว นี่นะคะ ดอกซากุระ ก็จะเป็นสีชมพู ตัวนี้ แล้วก็ตัวถัดไป คืออันนี้มันจะเป็นเหมือนพวก เราจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้จริงๆนะคะ มันจะเป็นเหมือนใบที่ทำให้เราแบบว่าโชคดีอะแต่ภาษาไทยมันเรียกว่าใบถั่วเขียวอะไรสักอย่าง นะคะ ก็ จะเป็นตัวนี้ แล้วตัวสุดท้ายก็จะเป็น ดอกทานตะวันนะคะ นี่ ดอกทานตะวัน ก็ เราก็จะขอจบ การรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือถ้าเพื่อนๆอยากจะให้อุมิปรับปรุงอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย